Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เพจ Sticker Line by ต้นไฟแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube Channel iton5 นะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงองค์ประกอบพื้นฐานที่ทำให้บอทเนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยเราในการทำงาน ใน EP ที่แล้วครับเราพูดถึงเจ้าแอปพลิเคชัน อุปกรณ์ในการทำงานที่บ้านนะครับ เจ้า Work from home เนี่ยที่กำลังนิยมในตอนนี้ แล้ว การทำงานแบบ manual หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราอาจจะต้องตัดตรงนั้นออกไปนะครับ เพื่อให้บอทเนี่ย เข้ามาทำงานแทนเรา แล้วในองค์ประกอบพื้นฐานนะครับ ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยผมจะพูดหลักการก่อนว่า เจ้าบอทเนี่ยมันมีข้อดียังไง แล้วมันช่วยให้เราทำงานและลดระยะเวลายังไงนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ สิ่งที่เรามีบอทขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราจะลดขั้นตอนที่ทำงานซ้ำๆเดิมๆ โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลา แม้กระทั่งตอบ หรือแม้กระทั่งซื้อขาย หรือแม้กระทั่งเก็บข้อมูล อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เราจะประยุกต์ คราวนี้ เจ้า Line นะครับ ผมพูดแอปพลิเคชัน Line ก่อน เพราะว่า Line ก็มีบอท Facebook ก็มีบอทนะครับ ผมมาพูดของแอปพลิเคชัน Line ก่อนแล้วกัน เพราะว่าคนไทยเนี่ยใช้แอปพลิเคชัน Line เนี่ยเป็นหลัก หลักการของเจ้าบอทนะครับ คือเราจะสั่งงานแล้ว ดูว่า คำสั่งที่เราสั่งไป เพื่อให้ไปโต้ตอบกับ อีกฝั่งหนึ่ง แล้วอีกฝั่งหนึ่ง action ตอบอะไรกลับมาสักอย่างหนึ่งเจ้าบอทเราจะให้มันตอบอะไร อันนี้มันจะขึ้นอยู่ที่เราและขึ้นอยู่กับการที่เราจะเซตคำเราจะเซตค่าหรือจะเซตวิธีการนะครับ บอทไลน์ในสมัยก่อนผมความเข้าใจผมเองเลยนะครับ เข้าใจว่า ไลน์เนี่ย ต้องเอามาจากไลน์อย่างเดียว เอาคำสั่งจากไลน์อย่างเดียว หรือ เอาระบบที่เขาทำไว้ให้แล้วเนี่ยมาใช้ แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับ เพราะว่า เราสามารถเอาแหล่งข้อมูลจากที่อื่นมา ประยุกต์มาพัฒนาต่อ เหมือนเราเป็น นักพัฒนาคนหนึ่งที่อยากจะทำอะไรใน ความคิดสร้างสรรค์ของเราเอง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับตัวเรานะครับ ในพื้นฐานตรงนี้ผมพูดคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวหลักก็คือ Line ใช่ไหมฮะ แล้ว Line เนี่ย มันก็จะต้องมีการถูกป้อนคำสั่งจากแหล่งอื่น ซึ่งในตัวมันเองก็มีนะครับ แต่อาจจะมีข้อจำกัดหรือ อาจจะแค่ โต้ตอบด้วยเทค มันอาจจะน้อยไป สำหรับในยุคนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลยใช้เจ้าตัว Dialogflow ครับ เข้ามาพ่วงกับ Line Dialogflow ทำหน้าที่อะไร Dialogflow เนี่ยทำหน้าที่ หลายอย่างครับ แม้กระทั่งเก็บข้อมูล ที่อยู่ข้างหลัง สามารถที่จะป้อนคำสั่ง แล้วให้เจ้า Dialogflow เนี่ย ส่งคำสั่งนั้นเข้ามาที่ Line เพื่อให้ Line เนี่ยตอบกลับไปหา User ครับว่า User นั้นถามอะไรเราต้องการให้มันตอบอะไรนะครับ ในตัวนี้ เนี่ยนะครับ Dialogflow คราวนี้ที่ผมทำเป็นเครื่องหมายบวกรอบ Line เนี่ยเพราะว่า เรามีคำสั่งแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะต้องมีฐานข้อมูล ซึ่งถ้าเราเป็นแค่ธุรกิจที่ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เป็นถึงขั้นระดับองค์กรนะครับ เราก็ใช้แค่ Google Sheet ก็ได้ครับ เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการเก็บสต็อก ในการเก็บ ข้อมูลลูกค้า หรือเก็บเบอร์โทร อีเมล อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาไว้ใช้ ต่อจากนั้นเป็นการให้เป็นการเพิ่มโปรโมชั่น หรือเป็นเทคนิคหลังการขายนะครับ แล้วก็ถัดมาครับจากด้านล่างนี้ก็คือตัว เจ้า Notify ของ Line เนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเตือนเรา จากการตั้งค่าของระบบได้ ตัวอย่างนะครับ เช่น มีคนมาลงทะเบียนกับเรา ลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย ข้อมูลถูกเก็บการลงทะเบียนของ ผู้ใช้งานนะครับ ก็ถูกเก็บในฐานข้อมูลใน Google Sheet พอเราเก็บใน Google Sheet เสร็จปุ๊บเจ้า Notify เนี่ยมันก็ วิ่งมาเตือนเราว่ามีคนมาลงทะเบียนนะอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถเห็นเจ้าตัวนี้ ใน Line แม้กระทั่งว่าเป็น Line ส่วนตัว Line กลุ่ม เจ้า Notify สามารถ เตือนเราได้ แม้กระทั่งการตั้งเวลาล่วงหน้านะครับ ตั้งเวลาล่วงหน้าให้มันเตือนอะไรเราสักอย่าง เราจะมีนัด เราจะมีทานข้าวที่ไหนให้เจ้าตัว Notify เนี่ยเป็นตัวเตือนเราได้เหมือนกัน คราวนี้ ถัดมานะครับ จากด้านซ้ายมือเรานี่ก็คือตัวที่เติมเต็มให้กับ LINE เลยนะครับ เนื่องจากใน แต่ก่อนนะครับใน LINE เนี่ย มันจะมี เรื่องของ หลังบ้าน เช่น เวลาที่ลูกค้ามาสั่งซื้อกับเรา เราใช้เจ้า Lift เนี่ยเป็นตัวรับออเดอร์ เป็นตัวรับข้อมูล เป็นตัวรับ เลขบัญชีการโอนเงิน แล้วถูกส่งกลับเข้ามา หาเรา แล้วใน Lift เนี่ย มันสามารถที่จะไปเอาเว็บจากข้างนอกนะครับ มาใช้งานโดยที่เราไม่ต้องออกจาก LINE ได้เลย มันก็จะเป็นการ pop up ขึ้นมาใน หน้าจอที่เราแชทคราวนี้เราก็สามารถที่จะเอาเว็บไซต์ต่างๆยัดเข้าไปในตัวนี้ได้ ทำให้ลูกค้าสามารถเปิดดูเปิดเห็นข้อมูล อะไรก็ได้ที่เราอยากจะนำเสนออยู่ภายใน LINE ซึ่งในตัว Lift นะครับ Lift ของ LINE เนี่ย ชื่อเต็มๆก็คือ LINE Front End Framework นะครับ มันจะประกอบไปด้วย 3 สิ่งนะครับ หลักๆนะฮะหลักๆก็คือ HTML เนี่ยก็คือตัวที่เอาไว้เขียนเว็บ แล้วก็JS ก็คือ JavaScript เอาไว้ทำโค้ดในการ เขียนเงื่อนไข CSS ในการแต่งให้เจ้าหน้าเว็บเราเนี่ยดูสวยงามดูมีสีสัน แล้วแต่ใจเราชอบ แล้วคำถามต่อมาครับ ที่บอกว่าอ้าวแล้วคนทำไม่เป็นคนที่เขียนโค้ดอะไรพวกนี้ไม่เป็นเนี่ย สามารถทำได้ไหม ตอบได้เลยครับว่าสามารถทำได้ แต่ขอให้เรารู้หลักการก่อนครับว่าหลักการของเจ้า LINE Bot เนี่ย มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ในภาพที่ทำไว้ให้ดูเนี่ยมันก็เป็นสโคปสั้นๆ ก็มีตัวเจ้า username ที่ user ไม่ใช่ username สิ user ผู้ใช้งานนะครับ สั่งงานเข้ามาเจ้าบอทก็ทำงานแทนเรา พูดตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวใน EP หน้าเนี่ยผมจะเอาตัวอย่างให้ดูคร่าวๆว่ามันทำให้เราเนี่ยเกิดประโยชน์ยังไงและลด ขั้นตอนการทำงานของเรายังไง แล้วเวลาของเราที่ เพิ่มขึ้นเราไปทำอะไรต่อได้อีกหลายอย่าง แต่เราก็ให้เจ้าบอทเนี่ยช่วยงานอะไรที่มันซ้ำๆ แล้วคราวนี้นะครับ LINE ก็ทำ อีกหนึ่ง แอปพลิเคชัน ที่ทำให้ บอทเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ให้ลูกค้าเนี่ย ซื้อของ โอนเงิน มันตอบกลับให้ทันที เราทำหน้าที่เดียวก็คือเข้าไปเช็คว่าที่ลูกค้าโอนมาเนี่ยมันตรงไหม พอตรงยอดเงินตรงเวลาตรงชื่อบัญชีตรงถูกต้องนะครับ เราทำหน้าที่ก็แค่เตรียมแพ็คของแล้วก็เอาของนั้นไปส่ง ผ่าน แอปพลิเคชันบริษัทใหญ่ๆที่ผมกล่าวไปในเมื่อ EP ที่แล้วนะครับว่ามีบริษัทไหนบ้างที่ช่วยให้เราขนส่ง สินค้าของเราเนี่ยไปถึงมือผู้บริโภคได้ อย่างปลอดภัยนะครับแล้วยังไง วันนี้ผมก็พูดแค่นี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอ กันในคลิปหน้านะครับแล้วก็ใน EP หน้าที่เราจะทำตัวอย่างให้ดูครับว่าบอทช่วยเรายังไงนะครับ ผมทำไว้หลายแบบแล้วล่ะครับเดี๋ยวทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเผื่อเป็นไอเดียให้เราได้ประยุกต์ใช้ ถ้าใครมีคำถามนะครับ หรือว่าสงสัยติดอะไรในเรื่องนี้ใน EP นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย แล้วก็อาจจะทำเป็นคลิปใน EP หน้า นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายคำว่า podcast ให้ฟังนะครับ เพราะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร มันคือผมเอาบอกสั้นๆแล้วกันนะครับ ว่ามันคือ การใช้ เสียง แค่เสียงนะครับ คลิปไฟล์เสียงให้ พวกท่านได้รับฟังนะครับ เพราะว่าในบางกรณี ไม่สามารถที่จะมองจอได้เราทำงานเราใส่หูฟังเราอาจจะได้ฟังเรื่องราวอาจจะได้ฟังเรื่องที่เราสนใจนะครับ เป็นคำสั้นๆที่มาจากคำว่า podcast นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับใน EP หน้า สวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped.